กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนสมองสุบอนเนาะมาพบพ้อในช่องออนสาวลาวบ้านนาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวหลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเรียบร้อยเนาะเฮาก็สิเฮ็ดกินกินข้าวเนาะมื้อนี้ก็สายแน่แล้วพี่น้องเก้าโมงสิบโมงแล้วมั้ง เฮาสิพาพี่น้องไปตำหมกแตงกินข้าวเช้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะสหัสกำลังรีดผ้าอยู่เดียวกะมากินตำแตงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดตำแตงพี่น้องแตงออนก็ซื้อมาสองลูกสิบบาทเนาะสงสัยมันแบบว่ามีหลายเขาเจ้าเลยขายถูก นี่เฮาก็ซับๆได้เลยพี่น้อง ซับตามใจมักไปอยากซับไม่ได้ก็ซับเนาะมักมนๆก็ซับมนมักหยาบๆก็ซับหยาบเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาสิกินตำแตงกับทอดปลาเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวออนก็สิซับจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งมาตำกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ แตงก็แก่ๆพี่น้อง ใส่หลายเผ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ กระเทียมพริก แป้งนัว แป้งนัวก็คือผงชูรสนะคะเราก็ตำกันเลย ทีนี้ถึงขั้นตอนที่ปรุงนะคะทุกคนก็คือมะเกลือนะคะมะเกลือใส่ลงไปเนาะมีน้อยใส่น้อยมีหลายก็ใส่หลายเนาะพี่น้อง มะนาวใส่ไปนิดนึงเพราะว่ามะแตงเฮาก็ อ่ามีรสชาติออกจะหวานๆเปรี้ยวๆนะเนาะพี่น้อง เอาน้ำตาลนะคะ แล้วก็ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็คือปลาแดกนี่ก็คือปลาแดกตอนเฮา เปิดขึ้นมาอย่างหอมเลยพี่น้องเอ้พี่น้อง เดี๋ยวจะใส่ไปตอนหนึ่งนะคะ ว้าวลาวคนไทยนะคะ แล้วก็น้ำปลาแดกแม่ติ๋วนะคะ กินกับกะทิติดใจเด้อปลาแดกแม่ติ๋วเฮา เนี่ยพ่อนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเค็มเกิน โรคไตจะถามหานี่ก็ใส่หมกแตงที่เราสับไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหมกหน่อยอีกก่อนบาทนึงพี่น้อง นี่ทีนี้ก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี้แซ่บๆหมกหน่อยอีกบาทนึง หอมปลาแดกเลยปลาแดกขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะหอมมากปลาแดกสาวบ้านเฮ็ดเอง คุณยายฝากมาให้กินเนาะค่ะ ทีนี้ตำเสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานกันเลยค่ะ ตำแตง กินกับปลาทอดหรือว่าปลาแห้งย่างเนาะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะนี่ไปไปกินน้ำกันเนาะพี่น้อง พี่น้องแล้วแล้วเนาะค่ะมาสหัส
สบายดีพ่อพี่น้องมากินข้าวตอนเช้ากันค่ะนั่นถ้ากะรีผาแล้ว
นี่มี ปลาทอดตำแตงแล้วก็ ตุ๋นหัวแซลมอนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมากินกัน
แตกตอน
มามาพี่น้องนี่ปลา
คิดฮอดอันตะกี้ข้าวข้าวตะกี้เฮ็ดให้ สวบหมูปลาแดกตอนกินหอมทั่วไห้
อย่าว่าอะไรพี่น้อง
เอาอีกแล้ว เป่าเป่าจนผุงอ่ะ มันเผ็ดแต่เพ้อเป่าสิบอกว่ามันเผ็ด
เนี่ยปลาทอดกะเรื่องอลัมเลยพี่น้องเอ้ย ทอดปลาก็ต้องใจเย็น เนาะ
พอมึงอยากมึงลืมสะเอาทอดปลาไว้ใช่ไหมเราวะ
เขาชอบ
เบิ่งว่าที่ระลึกเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยุ่มกันจักหน่อยก็บ่ได้ยุ่มกันแล้วจักสิไปทางใด
อืม หาเบิ่งหาลุ้นไปนำกันเนาะ
ว่าเราสองคนสิปวงไปทางใดอีก
สิได้เออสิได้ยุ่มกันอีกบ่เนาะพี่น้อง คือจังหวะให้ฟังในคลิปแหละทุกคนก็เตรียมใจไว้แล้ว บางคนบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะกรุงเทพ
จบออกมาแล้วก็สิไปพักผ่อนหย่อนใจก่อน <laughs> ไปทำใจก่อนก่อนเข้างานใหม่
อืม
ค่อยว่ากัน
ออกปุ๊บสิเข้าปั๊บมันก็เมื่อยอยู่ไงอืม เมื่อยก็เออพักก่อนนะพี่น้อง
ว่ากันไว้ไปหาพักจักอาทิตย์หนึ่งค่อยเริ่มงานใหม่
ไปทำใจคือว่า ให้กำลังตัวเองอะพี่น้อง สิกลับบ้านไปก็คุมื้อนี้ก็น้ำมันก็ยังบ่มีขายอะพี่น้อง ว่าง่ายๆบ้านเราก็ยังลำบากอยู่นะ กลับไปก็มาได้อยู่แต่ว่ามันก็
ทางเมืองกันบ่เฮ็ดบ่งาน
อืม มาเบิ่งว่าเออ เงินค้ำอีกพี่น้องเอ้ยมันต้องคิดหลายๆอะ คิดน้อยบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้คุมื้อนี้
จักสิปวงไปทางใดสองเฒ่า จบออกมาแล้วก็เวิงเวิงแล้วมันสองปอโอ้ยคิดสภาพ แต่ก็ขอบคุณอาม่าเฮ็ดให้เรามีความสุขเฮ็ดให้เราอันนี้ อยู่สุขอยู่สบายค่ะบ่ต้องกังวลอิหยังจักอย่างอยู่นำเพิ่นน่ะอยู่แบบเป็นกันเอง
อยู่นานก็บ่บ่เคยแบบว่าสิมาหายมาด่ากระจอกกระแจก คะแนนเลาเลาอยากหายเลาก็ย่างหนี
อืม ข้อยมักอารมณ์ของเจ้านายเลาโมโหเลาก็สิบ่อยู่กับไผเดะเลาก็สิไปแต่เลา
เลารู้ว่ามันสิเกิดสิ่งบ่ดีเลาก็
อืม เลาบ่เว้าเลาบ่โต้เออเลาบ่เว้าเลาบ่โต้ตอบอยู่นี่แบบดีที่สุดนะ
สู้สิบ่เว้าดีกว่า หางานแบบนี้ได้ยากยอมรับไปเลยเพราะว่าเราก็เฒ่าแล้วเนาะเฮ้ยเว้าแล้วก็
ผ่านมาเยอะ
อายุก็เออผ่านมาเยอะแล้ว เฒ่าเพิ่นบ่ยอมเด้
ง่าย <laughs> เอาผ่านมาเยอะผ่านมาหลายเนาะพี่น้อง ปวงมาทางนั้นทางนี้เจอเจ้านายแบบนั้นแบบนี้ จนมาลงตัวเลยสุดคือบ้านหลังนี้
บัดมาลงโตแล้วพัดเนี่ย
คิดเบิ่งอันหน้า
<laughs> นี่จ้ะ
ว่าเฮาอะ อืมผมไม่จ๋างพี่น้อง บ้านหลังแรกที่นัดบ่เคยคิดอยากจะออกไปไส
อ่อนคือกัน
แล้วก็บ่เคยคิดที่ว่าเออ เพิ่นบ่ให้หยุดก็บ่หยุดน่ะเออตามใจเพิ่นทุกอย่างข้อยบ่เคยคิดว่าข้อยสิตามใจเจ้านายได้ขนาดนี้ บ่ให้ไปนะนัดอืมข้อยก็บ่ไป เพราะว่าอยู่ในบ้านข้อยก็เปรียบเสมือนว่าเราอยู่เรือนตัวเองอะ บ่มีการเก็บว่าเออเจ้านายงั้นเจ้านายนี้
ถ้าเฮ็ดแล้วแล้วสินั่งสินอนบ่เคยว่า
ขอให้เจ้าเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าให้เรียบร้อยพอ อ้าวบ่เคยวุ่นวายกับพวกเราเลยเนาะ อืม ถ้าบ้านคนอื่นน่ะโอ๊ยซี้ใส่จนหัวหมุน
ได้ได้พักต่อหน้าต่อตาบ่ได้ได้
อืม ข้อยอะ เฮ็ดงานบ้านแต่กี้อะ
เราทำใจเราต้องไปเจอแบบนั้น
อืม เฮ็ดงานบ้านแต่กี้โอ๊ยเจ้านายออกบ้านมื้อใดดีใจดีใจแบบเออดีใจอย่างแรงอะเจ้านายออกจากบ้านน่ะ พอมาอยู่บ้านหลังนี้ ถ้าเจ้านายออกไปทางเขาออกไปข้างนอกเราเคยเห็นเลาคุมื้อมื้อใดเลาบ่อยู่คือแบบอารมณ์หงุดหงิด มันกลายเป็นการเสพติดละอืมชินกับเลาละเห็นเลาคุมื้อ ในมุมแบบนี้แบบนี้ มีมื้อหนึ่งบ่มีเลาอยู่มันก็เหงาเหงาหงอยๆเออ บัดนี้ล่ะสิบ่เห็นตลอดไปก็เลยอืม
ปกติเราก็ว่า เราเราเป็นคนจากเขาไปเองเนาะบัดนี้ เบิดกันแล้วบัด <laughs>
มันจำเป็นอะปกติเราก็เออบ่มักก็แค่ออกอะ
อืม อันนี้เรามักสิตายอยากอยู่สิตายเหมือนฟ้าลิขิตมาแล้ว
เนาะ นัดไปดูดวงมาก่อนก่อนอาม่าสิเป็น วันนั้นน่ะสิได้ออกจากงาน ว่าแบบใดก็ดูดวงมาเมื่อฉันบอกให้ฟัง
ใช่
ว่าอิหยัง
จั่งใด จั่งใดก็ได้เอาออก
จั่งใดก็ได้ออกเออจำเป็นหรือบ่จำเป็นก็ได้ออกฮึคือเว้าแบบนั้นนายก็งงเออ มีเรื่องหยังบ้านบ่นายสิได้กลับบ้านบ่บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้อง
ไปอยู่ไปอยู่มาพัด มาเห็นแบบ
อืม
รู้แล้วบัดนี้ว่าสาเหตุมัน
อืม แล้วเป็นหยังข้อยต้องได้ออก เพราะว่าจบอาม่าแล้วแต่ข้อยอยู่เพียงบ่มีเพียงบ้านหลังนี้
เป็นได้ก็เพิ่นก็ไปไหว้ได้ดอกพี่น้อง
เงียบยังเงียบอยู่หาทางเฮ็ด
ถ้าฟังถ้าลุ้นนำกันเนาะ
จั่งใดก็ทำใจไว้แล้วแหละว่า
ของอาการแล้วหนักเลย
อืม รอมื้อใด นั่นน่ะตื่นขึ้นมาตลอดนะเมื่อคืนนี่ก็ตื่นตีสอง แล้วมาก็เออตีสี่ลุกขึ้นมาล่าสุด ต้องตื่นมาเบิ่งตลอดยามเพิ่นไปเวลาเรานอนหลับน่ะพี่น้องข้อยภาวะ อืม
เดี๋ยวจะเบิดนะคะสู้ๆ
อืม ข้อยภาวะได้แบบเออเรานอนแบบยามเพิ่นไปเลยลุกขึ้นมาก็กุมเบิ่งหัวใจเพิ่นกุมเบิ่งเออยังหายใจอยู่ อืม ตื่นขึ้นมาบ่ได้ก็โอ้ยย้านแต่แบบหลับไปเลยหลับไปก็ดีคือกันถ้าหลับไปแบบนั้นก็บ่ต้องเจ็บต้องปวดนะ อืม
อืมกูลาเพิ่นเด้อ พี่น้องเฮาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็เฮ็ดกินไปเจ้านายบ่ได้มายุ่งหยังดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่สู้ๆต่อไปมื้ออื่นมื้อฮื้อ มื้อ ผ่านมื้อวานนี้มาได้มื้อนี้เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เนาะมื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้อาจสิมีหรือบ่มีเราก็ลุ้นไปอีกชีวิตเรานะพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อจ้ะสบายดีสวัสดี ขอบคุณหลายๆเนาะ ปลาแดกก่อน ส่วงแคบเด้ออีกปลาแดกต้องตอนบ่ายเด้อ
ข้าวเช้าห้าโมง กินข้าวเช้าสิบโมง
ปลานิ่น อย่าให้เสียบ่ต้องมากเงินเนาะแช่น้ำเกลือไว้แล้วก็สะเด็ดน้ำตากแดดข้าวนึง เก็บ ก็ อืมเอาเห็ดมาให้พอ อ๋อ
อืม
อืม
คำปากไปไม่ ได้ดูมาพาคำไปกับ
เติมไขมันกับพี่น้องเอ้ย